ตอนนี้เราจะพร้อมใบเพชรดีกรีให้ด้วยนะฮะ
เนี่ยค่ะ เห็นมีใบ เพชรดีกรีนี่คือยังไงคะอันนี้
อันนี้เป็นใบเพชรดีกรีนะครับก็คือเป็นใบยืนยันสายเลือดนะครับอย่างเช่นพ่อมาพ่อเป็นอะไรแม่เป็นอะไรสายพันธุ์มาจากไหนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็ผู้ผลิตเนี่ยหรือคนเพาะพันธุ์เนี่ยเป็นใคร
อ๋อ
เพื่อเป็นประโยชน์ให้ลูกค้านะครับเวลาเอาไปเพาะพันธุ์ต่อหรือเอาไปพัฒนาต่อเนี่ย
ค่ะ
สามารถวางแผนได้ถูกต้องและง่ายขึ้น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อย่างเช่นถ้าลูกค้ารับจากเราไปเนี่ยลูกค้าจะขายต่อฮะ
ค่ะ อ่า
ก็อย่างน้อยก็จะมีใบยืนยันให้สำหรับลูกค้าที่จะรับต่อไป
อ๋อ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดฟิชวิลเลจวันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านอีคำแก้วมันเป็นปู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ชุดนี้จะเป็นลูกป้อนซันนะครับแต่ว่าเป็นซันธรรมดาพิเศษใส่ไข่นะครับ
ค่ะ คือยังไง
จริงๆแล้วอะครับพวกเนี้ยจะเป็นลูกจากพ่อแม่สปิทเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อ่า
แต่ว่าเราตีตกเป็นลูกไม่สวย นะฮะเราก็จะตีเป็นลูกธรรมดานะครับแต่โดยในสายเลือดเขาอะ
อ๋อ ค่ะ
มีเลือด
อ๋อ
แต่เราขายเป็นเกรดธรรมดาครับอาจจะเพิ่มกว่าธรรมดานิดนึง
ค่ะ
ตัวนี้เปิดไว้ตัวละ 3,200 บาท
3,200ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลูกป้อนซันคอนัวนะครับธรรมดานะครับลูกป้อน
ค่ะ อ่า
จะเป็นนกล้วงรังนะครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็ราคาปลีกหน้าร้านอยู่ 2,700 บาทครับราคาส่ง5ตัวขึ้นไป
ค่ะ
2,500 บาท
ค่ะ มีทั้งราคาปลีกราคาส่ง
สามารถสั่งออเดอร์มาจองล่วงหน้าได้นะครับชุดนี้ก็จริงๆก็มีเจ้าของแล้ว
อ๋อ มีเยอะนะ แต่มีเจ้าของหมดเลยเหรอ
มีเจ้าของแล้วครับแต่ของเรามีจำนวนขึ้นมาเรื่อยๆครับไม่ต้องห่วง
อ๋อ มีเยอะมากเลยอ่ะมีข้างล่างอีกด้วยเหมือนกันนะ
สามารถสั่งได้
แต่ว่าก็คือมีคนจองแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ว่าที่นี่ก็มีเยอะเหมือนเดิม
มีเยอะครับมีเยอะครับ
ค่ะเดี๋ยวก็มีเข้ามาอีกนะ
ในบ้านโป่งคนทำนกเยอะมากครับ
ค่ะ
อาหารนกดีมีคุณภาพมาแล้วค่ะ ตัวแรกก็คือบูมหงโยก บูมเลิฟเบิร์ด cockatiel และบูมนกแก้วค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากร้านหงเพชรเซ็นเตอร์ ร้านจะอยู่ที่จตุจักรค่ะ หรือสามารถสั่งทางออนไลน์ เรามีปักตะกร้าและก็แนบลิงก์ไว้ให้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นลูกป้อนซันธรรมดานะครับอีก1ชุดนะฮะ ก็ตัวละ 2,700 บาทนะครับ5ตัวขึ้นไปตัวละ
ค่ะ
2,500 บาท
ค่ะ มีราคาปลีกราคาส่ง
ใช่ครับ
ค่ะ ร้านก็จะอยู่ซอยอะไรนะคะ
ซอย 10 ครับฟิชวิลเลจ
ซอย ค่ะ
ตลาดปลาฟิชวิลเลจบ้านโป่งราชบุรีนะครับซอย 10 กลางๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ซอย 10 กลางซอย
ก็ถ้าเข้ามาซอย 10 ก็ สังเกตง่ายๆครับเป็นไฟบาร์เบอร์แวบๆนะครับมีอยู่ร้านเดียว
ค่ะ อ่า ค่ะ ป้ายชื่อร้านว่า
อีคำแก้วมันเป็นปูนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับเปิดทุกวันครับ
ค่ะเปิดทุกวันนะ
เปิด 8:30 นนะครับปิด 6 โมง
ค่ะ เดี๋ยวช่องทางติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับทางร้านนะคะ FC สามารถกดดูได้ที่เพิ่มเติมใกล้ๆกับคอมเมนต์ ทางร้านก็สามารถที่จะจัดส่งได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ และตอนนี้ก็คือเปิดทุกวัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น sun สายเลือดบ้านโป่งนะครับ เป็นนกสายเลือดบ้านโป่งครับ
ค่ะ
จะมีทั้ง split pied split pied ผ่าน red นะครับ แล้วก็จะเป็น
ค่ะ
red sun เบอร์รอง ราคาก็จะลดหย่อนไปตามเฉดสีและคุณภาพของนกในตัวนั้นๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอย่างเช่นตัวหน้าก็จะเป็นสายเหลืองเล็ก
อ่า
เหลืองแต่เล็กฮะ ก็คือจะเหลืองตั้งแต่เด็ก
อ๋อ ค่ะ แต่ตัวจิ๋วกับเขาเลยนะเราอ่ะแต่เหลืองมาเลย
นะ ใช่ ครับจริงๆมีมา3ตัวแต่ว่าจัดเสิร์ฟไปแล้วครับ
<laughs> ราคาเท่าไหร่อ่ะ อย่างเงี้ย
อันนี้ตัวละ 5,000 บาท
5,000ค่ะ แล้วถ้าอื่นๆล่ะคะ ไซส์โตกว่า
อื่นๆก็อย่างเช่น split pied ครับ split pied ก็จะเริ่มต้นที่
อ่า
4,500 บาทนะครับแต่เราตอนนี้เราจะพร้อมใบ
ค่ะ
pedigree ให้ด้วยนะฮะ
เนี่ยค่ะ เห็นมีใบเพชรดีกรีนี่คือยังไงคะอันนี้
อันนี้เป็นใบ pedigree นะครับ ก็คือเป็นใบยืนยันสายเลือดนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นพ่อเป็นอะไร
ค่ะ
แม่เป็นอะไร
อ่า
สายพันธุ์มาจากไหนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ผลิตเนี่ยหรือคนเพาะพันธุ์เนี่ยเป็นใคร
อ๋อ
เพื่อเป็นประโยชน์ให้ลูกค้านะครับ เวลาเอาไปเพาะพันธุ์ต่อหรือเอาไปพัฒนาต่อเนี่ย
ค่ะ
สามารถวางแผนได้ถูกต้องและง่ายขึ้น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อย่างเช่นถ้าลูกค้ารับจากเราไปเนี่ยลูกค้าจะขายต่อฮะ
ค่ะ อ่า
ก็อย่างน้อยก็จะมีใบยืนยันให้สำหรับลูกค้าที่จะรับต่อไป
อ๋อ
อีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งในอนาคตนะครับเราก็
ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้เรากำลังพัฒนานะครับเป็นแอปพลิเคชัน
ค่ะ อ๋อ
ลูกค้าก็สามารถ สแกน QR code แล้วก็สามารถไปกรอกรหัสห่วงได้เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กดค้นหาแล้วก็จะขึ้นข้อมูลพ่อแม่ทั้งหมด
ค่ะ
นะฮะและสายเลือดของนกตัวนั้นๆ
อ๋อ อันนี้ก็เพื่อความมั่นใจให้กับลูกค้าได้ค่ะ
ใช่ครับเพื่อความชัดเจนครับแล้วก็
ค่ะ
เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยที่รับไปเนี่ยได้วางแผนการเพาะพันธุ์และพัฒนาได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อันนี้ก็คือตอนนี้เรามีให้ทั้งหมดเลยไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นมองฟ้านะครับ
หมองฟ้า
ผู้เมียพร้อมใบตรวจเพศนะครับ
โอ้วันนี้ยังได้เจอหมองอีกนะ
ครับยังมีครับยังมี
ค่ะ แต่ก็ถือว่าเป็น
ปลายๆแล้วครับ
ปลายแล้วดูแล้วนะ
จริงๆ
ค่ะ
ก็หมดแล้วแต่ว่าก็ยังมีแบบหลุดฤดูบ้างอะไรบ้างครับมีบ้างครับแต่ว่าจะไม่เยอะฮะ
อ่า อ๋อ ค่ะ อ่า
คู่นี้ก็เปิดไว้ที่ 21,000 บาทพร้อมใบตรวจเพศ
ค่ะ หมายถึงเป็นผู้กับเมียคู่กันเลย
ผู้เมีย ใช่ใช่ครับใช่
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น green cheek blue yellow side นะครับลูกป้อนครับไม่ทราบเพศนะครับตัวนี้เปิดหน้าร้านไว้ที่
ค่ะ
3,200 บาทนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ตลาด green cheek สี blue เข้มนะครับ blue normal blue yellow side ก็ กลับมาเรียกของกันนะครับช่วงนี้
ค่ะ
ราคากำลังดุเดือดครับคิดว่าจะขึ้นไปเรื่อยๆยังขึ้นไปอีกยังขึ้นไปอีก
อ่า อ๋อ ยังขึ้นได้อีก ค่ะ
แล้วก็ด้านในจะเป็น crimson นะครับไวหัดแทะนะครับตัวนี้หน้าร้านอยู่
ค่ะ อ่า
2,200 บาทครับ
ค่ะ ยังไม่ได้เช็คเพศนะ
ยังไม่ได้เช็คเพศครับพวกนี้ก็จะมีราคาส่งเหมือนกันอย่างเช่นลูกป้อน
ค่ะ
crimson นะครับ5 ตัวขึ้นไปก็จะอยู่ที่
ค่ะ
1,900 บาท
ค่ะ
สามารถจับจองแล้วก็สั่งออเดอร์มากันได้
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็น forpus นะครับผู้เมียนะครับนกจับคู่กันมาแล้วนะฮะ
ค่ะ อ่า
ก็จะเปิดอยู่ที่คู่ละ 1,200 บาทนะครับฟรีกรงนะครับเอายกกรงไปเลยนะ
ค่ะ ค่ะ แถมกรงไปเลยนะยกกรงเขาเคยให้ลูกแล้วใช่ไหมคะ
แถมกรงไปเลย ตัวนี้นะครับ บางส่วนจะเป็นพ่อแม่แล้วก็บางส่วนก็จะเป็นคู่ที่จับพร้อมทำกันมาแล้ว
อ๋อบางส่วนเป็นพ่อแม่ ค่ะ
แต่นกเข้าคู่กันเรียบร้อยแล้วครับรักกัน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น forpus อีกหนึ่งคู่นะครับ
ค่ะ
ก็คู่ละ 1,200 บาทนะครับฟรีกรงนะครับเรา
ค่ะ มีหลายคู่นะวันนี้
จริงๆเรามีหลายคู่ครับหลายคู่
มีหลายคู่ค่ะราคาเดียวกันหมดเลยนะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็ยังพอมีเข้ามาเรื่อยๆนะ
เรื่อยๆครับแต่สีพื้นก็ราคาจะลดหย่อนกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็ถ้าอยากได้สีไหนจับคู่ไว้แบบนี้ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้
ได้ครับได้
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นจาดีนนะครับเพศผู้นะครับพร้อมใบตรวจเพศนะครับ6
จาดีนค่ะ
เดือน
อ่า
ก็ค่อนข้างนิ่งแต่ก็มีบ้างนะ
ค่ะ <laughs> มาแล้ว
ถ้าไปจับก็มีบ้างครับ
อ๋ อค่ะเช็คเพศแล้ว
ตัวนี้ เช็คเพศแล้วครับเปิดไปที่ 8,500 บาทนะครับ
ค่ะ <laughs> กินอะไรอะลูกข้าวโพดเหรอเต็มปากเลย <laughs> จะมา
ชุดนี้ก็จะเป็น sun นะครับสายเลือดนะครับสายเลือดบ้านโป่งนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นตัวขวาจะออกแดงหน่อยนะครับตัวนั้นเป็น
อ่า
red split pied เบอร์สวยนะครับเพศผู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
พร้อมใบเพชรดีกรีนะครับพวกนี้
ค่ะอ๋ออันนี้ก็มีใบเพชรดีกรีให้เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นวัยหัดแทะนะครับประมาณ 3 เดือน
ค่ะ อ่า
4 เดือน
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะ
อย่างตัวขวามือนะครับเบอร์นี้ก็
ค่ะ
จะอยู่ที่ 30,000 เป็น red split pied นะครับสามารถพัฒนาต่อจ่าย
30,000 ค่ะ
red pied ได้
เช็คเพศหรือยังนะคะ
เช็คเพศแล้วครับตัวผู้
เช็คเพศเป็นเพศผู้
ครับ
ค่ะถ้าเพศเมียนี่ราคาก็จะสูงเลยไหมคะ
นิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อย
ไม่เยอะมาก
ค่ะ
จะดูตามเกรดนกมากกว่า
ถัด อ๋อเกรดนก
ใช่
ค่ะถัดมาราคาตัวกลาง
ถัดมาก็จะเป็น split pied ครับแต่จริงๆ
อ่า
split pied ตัวเนี้ยครับ
ค่ะ
เกิดจากพ่อแม่ red split pied
อ่า
นะฮะซึ่งในตัวนะเขามีเลือด red นะฮะแต่ว่าเขาไม่ได้แสดงออกเราก็
อ่า ค่ะ
จะบอกว่าเป็น split pied
ค่ะ <laughs> เต็มเลยลูกไม่เห็นหนูแล้ว
อันตัวนี้นะครับก็จะเป็น split pied เช่นเดียวกันครับแต่ความพิเศษของเขาคือเขาจะแสดงความเป็น
ค่ะ
red ออกมา
อ่าอืม
มากหน่อย ตัวนี้ก็จะใช้
ค่ะ
เป็น split pied ครับ split pied ผ่าน
ค่ะ
red นะฮะให้รู้ว่าในเลือดเขาอะครับมีเลือด red อยู่
ค่ะ แล้วราคาเขาต่างกันไหม
ไม่ต่างกันครับไม่ต่างกัน
เท่าไหร่คะราคา
ก็จะอยู่ที่ 5,000 ถึง 5,500 ครับ
อ๋อ 5,000เหมือน ค่ะ
อยู่ที่เกรดนกครับของแต่ละตัวแต่ละตัวจะไม่เท่ากัน
ค่ะแล้วอันนี้มีใบเพชรดีกรีไหมคะ
มีใบเพชรดีกรีครับใน
ค่ะ
sun สายเลือดของบ้านโป่งนะครับเราออกใบเพชรดีกรีให้หมด
อ่า ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น sun คู่พร้อมทำนะครับอายุ2ปีกว่านะฮะ
ค่ะ
ผู้เมียพร้อมใบตรวจเพศนะครับ เปิดไว้ที่คู่ละ 12,500 บาทนะครับ
ค่ะ
นกที่ร้านนะครับพร้อมทำนะครับจะไม่ใช่นกปลดนะครับเป็นนกที่เช็คประวัติได้นะครับว่าประวัติไม่มีปัญหา
ค่ะ ค่ะ มีเยอะไหมคะถ้าเป็นนกคู่อ่ะ
น้อยครับ น้อยครับส่วนใหญ่จะน้อยเพราะบอกตรงๆว่า
น้อยนะ ค่ะ
ทางเราอะครับเป็นผู้ผลิตนก
ค่ะ
ก็ จากค่อนข้างที่ปล่อยนกที่ให้ผลผลิตดีเนี่ยมาจำนวนน้อยครับจะน้อยครับอันนี้ต้องบอกกันตรงๆจะเป็นนกรุ่นของเรามีครับนกรุ่นมี
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็น sun นะครับผู้เมียนะครับ
ค่ะ
อายุประมาณ 6-8 เดือนนะครับ
อ่า
ชุดนี้ก็ เช็คเพศแล้วเรียบร้อยนะครับจับคู่ผู้เมียราคาอยู่ที่
ค่ะ
8,500 ถึง 9,000 บาทนะครับแต่ตอนนี้ก็ติดออเดอร์อยู่เหลืออีกประมาณ16คู่
อ๋อ
ฮะ
ตอนนี้ตลาดซันก็ยังเป็นที่ต้องการเยอะอยู่นะ
ใช่ครับตอนนี้ไข่ขึ้นค่อนข้าง
ค่ะ
ราคาไข่ค่อนข้างดีครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ
เท่าไหร่อ่ะ
1,700 ถึง 1,800 แต่ละเจ้า
ค่ะ อ่า ขายกันได้ตั้งแต่ไข่อ่ะนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็น sun นะครับเพศผู้นะครับเป็นนกรุ่นนะครับถึงพ่อนกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราพ่อนกของเรานะครับสามารถเช็คได้นะครับว่าเป็นนกที่มีผลงานแล้ว
ค่ะ
จ่ายเชื้อครับจ่ายลูกแล้วนะครับ ท่านใดประสบปัญหาเกี่ยวกับไข่ไม่มีเชื้อนะครับอย่างเช่นผู้ที่ยังเป็นนกรุ่นอย่างเงี้ยฮะเขาอาจจะยังไม่เป็นงานนะฮะ
ค่ะ
สามารถ ติดต่อเราได้นะครับเรามี ตัวผู้ที่มีเชื้อนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
ตัวผู้ที่เราล้วงไข่ขายอยู่เงี้ยฮะแล้วก็เมียตุย
ค่ะ
เราก็เอาออกมาจำหน่ายนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ราคาก็อยู่ประมาณตัวผู้มีเชื้อก็อยู่ประมาณ 5,000 ถึง 5,500
ค่ะ
ส่วนนกรุ่นก็อยู่ที่ 3,800 ถึง 4,500 ใช่ครับ
อันนี้นะ 3,800 ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น green cheek นะครับพร้อมทำนะครับพร้อมใบตรวจเพศนะฮะซ้ายจะเป็น
ค่ะ
yellow side นะครับขวาเป็น pineapple นะครับ คู่นี้คู่ละ 3,600 บาท
3,600
ตัวนี้ก็จะเป็น green cheek cinnamon นะครับพร้อมทำนะครับ
ค่ะ
เพศผู้กับเพศเมียนะครับพร้อมใบตรวจเพศนะครับคู่ละ
ค่ะ
3,600 บาท
3,600นะค่ะ โตพร้อมทำก็มีหลายคู่อยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
หลายคู่ครับหลายคู่ครับ
ค่ะ คู่หายไปละ <laughs> ไม่ยอมไปโชว์เลยลูก อ่า <laughs>
จะเป็น green cheek นะครับ blue อ่อนนะครับ
ค่ะ
blue pineapple กับ blue cinnamon นะครับ
ค่ะ
คู่นี้เปิดไว้ที่ 5,500 บาทนะครับนกพร้อมทำนะฮะ
ค่ะ ก็โตพร้อมทำเหมือนกัน
ใช่ครับปีกว่าครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็น green cheek นะครับพร้อมทำเช่นเดียวกันครับกรงรวมนะครับพวกนี้จะเป็นเศษนะฮะเศษตัวผู้บ้างตัวเมียบ้างครับที่ว่าไม่ประกบสีกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะอ๋อเป็นเศษแต่ว่าเช็คเพศแล้ว
ใช่ ใช่ครับพร้อมใบเช็คเพศเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวละ 1,800 บาทนะครับอย่างเช่นถ้าเป็น
ค่ะ
blue อ่อนนะครับ blue chin หรือ blue pied นะครับตัวละ 2,800 บาท
ค่ะ
พร้อมใบเช็คเพศ ตัวนี้จะเป็น red sun cheek นะครับกำลังพอรอผลเพศนะครับนกอายุประมาณ6เดือนนะฮะ ตัวนี้เปิดไว้ที่ 12,000 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นเพศผู้ตอนนี้ติดจองครับผม
ค่ะ หมายถึงว่าส่งเช็คเพศแล้วแต่ผลยังไม่ออกมา
แล้วครับ ใช่ครับผลน่าจะออกเย็นนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นตัวผู้ก็มีลูกค้ารอรับเรียบร้อยครับแต่ถ้าเป็นตัวเมียว่างนะครับ
ค่ะ อ่า
ตัวนี้แดงลงหลังปีกนะครับตัวนี้ค่อนข้างสวย
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะ
12,000 บาทพร้อมใบตรวจเพศครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็น blue fallow นะครับเพศผู้นะคะ
ค่ะ
พร้อมใบตรวจเพศนะครับอายุประมาณ4เดือนกว่านะฮะ
ค่ะ
เปิดที่ 6,500 บาทพร้อมใบตรวจเพศครับ
ค่ะ
ค่อนข้างเชื่อง
ค่ะเชื่อง
จับเล่นได้
อ๋อเขาเชื่องค่ะ
ป้อนมาเองครับ <laughs>
<laughs>
เป็น green cheek สาย fallow นะครับพร้อมทำนะครับพร้อมทำมากนะครับคู่นี้ตัวผู้ขุดหลังแล้ว
ค่ะ
ก็อายุประมาณปีครึ่งนะครับ ตัวผู้เป็น green fallow นะครับ split chin ตัวเมียเป็น
ค่ะ
cinnamon fallow นะครับ
อ่า
จ่ายลูกได้2อย่างครับ green fallow split chin เป็นผู้ตาม sex link แล้วก็เป็น cinnamon fallow เมีย
ค่ะ
ตาม sex link ครับ
อ่า คู่ละเท่าไหร่นะ
คู่นี้ 17,500 บาทนะครับ
ค่ะ
คู่นี้นะครับเป็น green cheek สาย fallow เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
เป็น cinnamon fallow ทั้งคู่นะครับ
ค่ะ
ตัวผู้และตัวเมียนะครับจ่ายลูกเป็น cinnamon fallow นะฮะคู่นี้เปิดไว้ที่
ค่ะ
24,500 บาทพร้อมใบเช็คเพศนะครับนกอายุประมาณ4เดือน
ค่ะ อ๋อ4 เดือน
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ก็สามารถส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ได้ครับ
ค่ะ
คู่นี้ก็จะเป็น crimson นะครับพ่อแม่นะครับอายุเกือบ3ปีนะครับจ่ายลูกแล้วนะฮะเปิดไว้ที่คู่ละ
ค่ะ ค่ะ
10,000 บาทพร้อมใบเช็คเพศครับ
ค่ะ crimson นกโตพร้อมทำนี่มีกี่คู่คะ
ของเรามีตอนนี้ที่มี3คู่นะครับที่
ค่ะ
เป็นพ่อแม่นะครับอายุ2ปีกว่ากับ3ปีนะครับ
ค่ะ
มีผลงานหมดแล้วทุกคู่นะฮะ
ค่ะ
พร้อมใบเช็คเพศทุกคู่นะครับมี2คู่
ค่ะ
คู่ละ 10,000 บาทนะครับและอีกคู่หนึ่งตัวเมียตำหนิปากนะครับ คู่นั้นอยู่ที่ 8,500 บาท
ค่ะ
อันนี้จะเป็น ringneck เพศเมียนะครับอายุประมาณ 11 เดือนนะครับลูกปีที่แล้วนะครับลูกธันวา
ค่ะ
เป็นสี grey turquoise นะครับตัวละ
ค่ะ
7,500 บาทพร้อมใบเช็คเพศครับ
ค่ะเช็คเพศให้เรียบร้อยนะค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ลูกป้อนยังมีหลุดมาบ้างไหมตอนนี้
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับตอนนี้ใกล้พร้อมเสิร์ฟครับ
เริ่มแล้วนะ ค่ะบางบ้านก็เริ่มเข้ารังแล้วนะ
ใช่
ค่ะ
อันนี้จะเป็น blackhead kite นะครับ
ค่ะ
อายุปีกว่านะครับเป็นนกรุ่นนะครับ จับคู่ผู้เมียครับพร้อมใบตรวจเพศนะครับเปิดไว้ที่คู่ละ
ค่ะ
24,500 บาทครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นอเมซอนนะครับ orange wing นะครับพร้อมทำนะฮะ
ค่ะ
เป็นนกอายุดีนะฮะ จับคู่ผู้เมียครับ
ค่ะ
ค่อนข้างนิ่งเลยแล้วก็มีตัวหนึ่งที่จับได้
อ่าเชื่อง
นะฮะ ก็ คู่ละ 35,000 บาทพร้อมไปเช็คเพศครับ
ค่ะ
ตาแดงแป๊ดครับ
อ่าเน่งด้วยนะ
ใช่ครับสมบูรณ์ฮะ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็น cockatiel นะครับ นกโตนะครับพร้อมทำนะฮะ
ค่ะโตพร้อมทำ
ชุดนี้เป็นเมียนะครับจริงๆไข่หล่นพื้นกรงเรียบร้อยแล้วนะครับพวกนี้
ค่ะ อ่าค่ะ
ก็สีขาวเหลืองจะอยู่ที่ 1,000 บาท มุกกักก็จะอยู่ที่ 900 บาทครับถ้าเป็น normal จะอยู่ที่ตัวละ 600 บาทนะฮะ
ค่ะราคาก็อยู่ที่สีนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็น cockatiel นะครับเพศผู้นะครับ
ค่ะ
ก็ราคาขาวเหลืองนะครับก็จะอยู่ที่ 1,000 บาทมุกกักก็ 900 บาทครับ normal 600 บาทครับ
ค่ะ ค่ะ ลูกป้อนไม่มีนะวันนี้
ใช่ครับลูกป้อนตอนนี้เรายังไม่มีครับหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นฟิน7สีนะครับ อันนี้เปิดราคาอยู่ที่ตัวละ 450 บาทนะครับ5ตัวขึ้นไปตัวละ 350 บาทครับ
ค่ะ
จะเป็นนกโตพร้อมทำนะฮะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเพศผู้
เป็นเพศผู้ทั้งหมดเหรอ
ใช่ครับทั้งหมดครับ
อ๋อเพศผู้ทั้งหมด
ตอนนี้เพศผู้ทั้งหมดครับตัวเมียหมดครับ
ค่ะ
<laughs> แต่เดี๋ยวมีเข้ามาเรื่อยๆครับ
อ๋อ ค่ะแต่ว่าวันนี้เหลือแต่เพศผู้
ใช่ครับ
ค่ะ
ชุดนี้จะเป็นฟอร์พัดนะครับเพศผู้นะครับ สีพื้นเขียวฟ้านะครับจะอยู่ที่ตัวละ500 บาทนะครับ
ค่ะ
pied cobalt อยู่ที่650 บาทครับ ชุดนี้จะเป็น forpus นะครับเพศเมีย
พอพัดค่ะอ๋อเป็นเพศเมียทั้งหมดนะ
ใช่ครับเราแยกผู้เมียไปเรียบร้อยแล้วครับสีพื้นนะครับ
ค่ะ อ่า
ฟ้าเหลืองเขียว
ค่ะ
ก็ตัวละ500 บาท pied cobalt 650 บาทครับ
ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้ก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตานะครับ งานคัดเกรดนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะอยู่ที่ตัวละ800 บาทนะครับ คู่ละ
ค่ะ
1,500 บาทนะฮะ
อ๋อสวยๆเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นงานฟาร์มครับคัดเกรด
อ่าสวยเลยนะ อายุเท่าไหร่นะ
อายุประมาณ 6 เดือนนะครับ 6 เดือนแล้วก็ถึงประมาณปีครับ
6 เดือนนะ อ๋อปีก็มีเหมือนกัน
ประมาณปี ก็มี
ค่ะไม่ขอบตานะ สวยๆเลย
ชุดนี้ก็จะเป็นหงหยก คัดพิเศษนะครับ
ค่ะ
ชุดนี้นะครับก็มีทั้ง Follow CCB นะครับ Golden
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่ตัวละ200 บาทนะครับ5ตัวขึ้นไปตัวละ180 บาท
ค่ะ โกลเด้นเหรอราคาเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ